แน่นอนนะคะว่าสิ่งที่จับตามองกันอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะคะ ซึ่งก็ได้ดำเนินการมาตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาแล้ว จนถึงปัจจุบันนี้นะคะการตอบรับของประชาชนที่ให้ความสนใจเข้ามาลงทะเบียนเป็นหนี้นอกระบบมากขึ้น แล้วก็ความตั้งใจของทางรัฐบาลนะคะ เรามองว่านโยบายที่เราออกมาตรงนี้เนี่ยจะช่วยตอบโจทย์ให้กับพี่น้องประชาชนที่ถือว่าเป็นส่วนใหญ่ของประเทศเหมือนกันนะคะที่มีปัญหาตรงนี้ได้ยังไงคะ
คือเรื่องหนี้เนี่ยนะครับมาตรการหนี้นอกระบบเนี่ยเป็นเพียงส่วนหนึ่ง นะครับแล้วก็การตอบรับก็เท่าที่ผมทราบก็ตัวเลขประมาณ 200,000 คนนะครับที่ได้เข้ามา
อืมครับ
ขึ้นทะเบียน
ค่ะ
ขั้นต่อไปก็จะอยู่ในช่วงของการเจรจาที่จะโอนหนี้เข้ามา ซึ่งผมก็ได้ติดตามจากกระทรวงการคลัง ก็ยืนยันกับผมว่า หลายๆส่วนน่าจะทำได้คือพยายามจะทำให้เร็วกว่าที่กรอบเวลาที่ประกาศไว้
อืมครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีกลไกที่จะเข้าไปช่วยดูนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ต้องยอมรับว่าเกี่ยวกับเรื่องอิทธิพลเกี่ยวกับเรื่องอะไรต่างๆนะครับท่านรองเลขาธิการนายกพลเอกธานีก็เข้ามาทำงานในเรื่องนี้เต็มที่นะ
ครับ
ค่ะ
ครับตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่า เรื่องหนี้เนี่ยผมคือเราไม่ได้มองเฉพาะเรื่องตัวนี้
อืมครับ
ครับจริงๆการประกันรายได้เนี่ยเป็นมาตรการสำคัญอย่างหนึ่ง
ค่ะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นรูปแบบที่เรากำลังจะบอกกับเกษตรกรว่า คุณทำการเกษตรแล้วคุณไม่ขาดทุน
ค่ะ
เพราะว่าถ้าคุณทำการเกษตรแล้วคุณขาดทุนเนี่ยยังไงหนี้ก็ต้องเพิ่ม
ครับ
ถูกไหมครับอันที่สองเนี่ยนะครับมาตรการอื่นๆเช่นกรณีกองทุนหมู่บ้านเราก็กำลังแก้ไขโดยการที่เรามีการเติมเงินกับการยืดเวลาการชำระหนี้อย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็รวมไปถึงการฝึกอาชีพภายใต้โครงการต่างๆ
อืม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต้นกล้าอาชีพ
ครับ
นะครับซึ่ง ตามเป้าหมายเนี่ยตามโครงการเนี่ยก็สามารถที่จะฝึกอาชีพให้คนได้ไปหลายแสนคนแล้วนะครับแล้วก็หลายคนกลับไปประกอบอาชีพอิสระ
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นตัวช่วยให้เขาเนี่ยไม่อยู่ในวงจรของหนี้
อืม
นะครับแล้วก็รวมไปถึง การสานต่อโครงการเช่น1ตำบล1ผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ค่ะ
นะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับตอนช่วงเย็นผมก็จะไปเปิดงาน โอท็อป
ค่ะ
อืม
นะครับที่กรุงเทพ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งก็จะเป็นการมันเราไม่ได้ทำเฉพาะในแง่ของการเปิดช่องทางการตลาดแต่กำลังเอาเรื่องของการเสริมความรู้นะครับระบบการรับรองคุณภาพมาตรฐานของผลิตภัณฑ์ซึ่ง
ครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งดึงให้คนเนี่ยมามีรายได้มีโอกาสมีอาชีพนะซึ่งอันนี้จะเป็นคำตอบระยะยาวสำหรับปัญหานี้
ครับ อืม
ท่านนายกพูดอย่างนี้สงสัยเราต้องเข้าเรื่องออมๆแล้วมั้งคะเพราะว่าพวกเรามาจาก Money Channel นะคะเศรษฐกิจเพื่อการลงทุนนะคะท่านนายกเรียนถามนิดนึงค่ะเพราะว่าต่อไปเนี่ยฐานประชากรจะเปลี่ยนแล้ว
ครับ
อืม
พวกเราพวกเด็กๆเนี่ยเขาอาจจะมีลูกน้อยลงนะคะแล้วก็หาเลี้ยงครอบครัวได้น้อยลงแต่พวกเราเนี่ยก็ยังมีลูกที่จะส่งเสียได้แต่ว่าฐานประชากรที่ชราภาพเนี่ยมันจะกว้างขึ้น
จะเยอะขึ้นอืม
ทีนี้เนี่ยสมมุติเราไปแก้นอกระบบแล้วแล้วก็สร้างรายได้ให้กับประชากรแล้วแต่ว่าทางด้านของคนชราที่จะเพิ่มมากขึ้นเนี่ยนอกจากเบี้ยยังชีพ500 บาทที่เราให้น้องใส่ไม่พอแน่เลยรัฐบาลชุดนี้เนี่ยมีอะไรที่วางไว้สำหรับระยะยาวที่จะเป็นนโยบายที่เห็นได้ชัดไหมคะ
แน่นอนครับ ก็ตัวใหญ่ที่สุดนะครับที่เราจะทำก็คือเรื่องที่เรียกว่ากองทุนเงินออมแห่งชาติ
ครับ
ค่ะ
ประเด็นก็คือว่าเรามองเห็นแล้วแหละว่าในอนาคตเนี่ยสังคมของเราเนี่ยจะมีผู้สูงอายุมากขึ้น
อืม
นะครับปัจจุบันเนี่ยคนที่มีหลักประกันก็คือ1ข้าราชการ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับกับ2คนที่อยู่ในประกันสังคม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
2กลุ่มนี้รวมกันแล้วเนี่ย ได้คนประมาณสัก10กว่าล้าน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็หมายความว่ามีคนอีกประมาณ40กว่าล้าน
อืม
ค่ะ
ซึ่งยังไม่มีหลักประกันอะไรเลย
ครับ
นะครับกองทุนเงินออมแห่งชาติเนี่ยจะเข้ามาอุดช่องว่างตัวนี้ นะครับเพราะว่าต่อไปนี้ก็คือว่าถ้าคนเนี่ย เริ่มออมเงินรัฐบาลจะสมทบเงินให้ด้วยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นกองทุนใหม่ขึ้นมาแล้วพอคนเหล่านี้เนี่ยถึงวัยเกษียณ ก็จะมีเงินที่มารองรับ นะฮะกับการเกษียณอายุตัวเองอันนี้คือการวางระบบสำหรับระยะยาวเพื่อรับกับสังคมผู้สูงอายุ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะครับทีนี้ในเรื่องของเงินออมเนี่ยนะครับพอคุยกับพิธีกร Money Channel นะครับ
ค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าเรากำลังมีแผนแม่เราได้อนุมัติแผนแม่บท
ครับ
ค่ะ
ทั้งในเรื่องของระบบสถาบันการเงิน
ค่ะ
และในเรื่องของตลาดทุน
ครับ
ค่ะ
นะครับระบบสถาบันการเงินเนี่ยสิ่งที่เราต้องการจะเห็นก็คือว่า ความมีประสิทธิภาพและการแข่งขันที่สูงขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยจะวัดได้ก็คือว่าทำไงจะลดช่องว่างระหว่างอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเงินกู้
ครับผม
นะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย แผนพัฒนาตลาดทุนของเราเนี่ยก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนก็คือว่าส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยมองเห็นตลาดทุนเนี่ยเป็นช่องทางหนึ่ง
ครับ
ในการจะออมหรือลงทุนนะครับแล้วแต่จะเป็นมุมมอง
อือฮึครับ
นะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่เข้าไปสู่ตลาด
ครับ
นะฮะรวมทั้งการมีวัฒนส่งเสริมกองทุนเงินออมวัฒนธรรมการออมมากขึ้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตลาดที่มี การแข่งขันมีประสิทธิภาพสูงขึ้น
ค่ะ
นะครับก็จะเป็นตัวที่ ดึงนะฮะจำนวนคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับตลาดทุนเนี่ยให้มากขึ้นได้เป็นทางเลือก
ครับผมครับผมก็ต้องบอกว่าเริ่มมาตั้งแต่จุดเริ่มต้นแก้ไขหนี้ก่อนถ้าคนไม่มีหนี้จะได้มีเงินออมนะครับและมีเงินออมเหลือค่อยเอาไปลงทุนต่อยอดนะครับแต่วันนี้ต้องบอกว่าเราแก้ไขได้ส่วนหนึ่งแล้วล่ะสำหรับคนที่เป็นหนี้นอกระบบนะครับแต่ในอนาคตสมมุตินะครับว่าถึงแม้ว่าจะผ่านการอบรมแล้วก็ยังกลับไปเป็นหนี้อยู่เนี่ยมีโอกาสไหมครับที่เราจะเพิ่มช่องทางให้กลุ่มคนเหล่านี้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ครับท่านนายก
คือมันมีสองส่วนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คือเรากำลังเพิ่มศักยภาพให้เขา
อืมครับผม
นะครับก็คือว่าคนที่ ปัจจุบันเป็นหนี้แล้วก็มองไม่เห็นทางออกเพราะว่ามองไม่เห็นลู่ทางในการประกอบอาชีพ
ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนไปคืนหนี้เก่านะครับ
นะฮะพอสมมุติว่าคือเรื่องนี้เราไม่ต้องพูดนะครับเราแก้ตรงนั้นไป
วันนี้เคลียร์ให้ไป
ค่ะ
นะแต่ว่ามันจะย้อนกลับมาหรือไม่เนี่ยอยู่ที่ว่าเขามีความพร้อมในการที่จะหารายได้หรือไม่
ก่อน ครับ
อืม
นะฮะแล้วก็โครงการอย่างเช่นต้นกล้าอาชีพเนี่ย จริงๆ เดี๋ยวในช่วงที่2ที่ผมจะคุยเนี่ยนะฮะจะมีตัวอย่างเลยว่าคนซึ่งเคยไม่รู้จะทำอะไรเนี่ยตอนนี้เปิดร้านตัดผมก็มี
ครับผม
ค่ะ
อืม
นะครับ เปิดงานอิสระนะครับตั้งเป็นบริษัทรับจ้างทำความสะอาดอะไรต่างๆคือมีลู่ทางซึ่งเกิดขึ้นมากมายอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องเดินหน้าทำนะครับในแง่ของการที่จะสร้างโอกาสให้กับเขาแต่
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ว่าตัวระบบตลาดทุนและตลาดเงิน
ครับ
นะอันนี้ผมมาบอกเลยว่ามีคนจำนวนมากนะครับก็บ่นกับผม
อืม
ค่ะ
บอกว่า แก้ให้คนที่เป็นหนี้นอกระบบเขาบอกไม่มีใครหรอกอยากมาเป็นหนี้นอกระบบ
อืม ครับ
แต่ไอ้ในระบบเนี่ยไม่เปิดโอกาสให้เขา
เข้าไม่ได้ <laughs> ใช่
เข้าไม่ได้นะทำยังไงก็เข้าไม่ได้
ค่ะ
เอื้อมไม่ถึง
ครับ
รัฐบาลก็พยายามนะครับตอนนี้ก็มีโครงการ สินเชื่อที่บอกว่า fast track
ค่ะ
อืมครับ
อะไรต่างๆแต่ว่าเอาข้อเท็จจริงก็ต้องยอมรับนะหลายคนก็บ่นกับผมว่าเข้าโครงการไม่ได้อีกติดเรื่องหลักประกันการค้ำประกันหรือในที่สุดก็คือว่าขอกู้เท่านี้แต่ว่าธนาคารก็บอกให้มาเขาบอกเขาไม่เอาดีกว่าให้แค่นี้ไม่เอาดีกว่าเพราะว่าเอาไปก็ทำอะไรไม่ได้นะ
อืม รายได้ไม่มีประจำ ให้แค่นี้ ครับ
ค่ะ
ดีไม่ดีเอาไปแล้วไม่ได้ไปทำเรื่องการประกอบอาชีพก็กลายเป็นหนี้เปล่าๆอันนี้ก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการที่แก้หนี้เรื่องไม่ใช่นอกระบบอย่างเดียวครับ
ค่ะ
ระบบสถาบันการเงินเนี่ยต้องเข้าไปพยายามหาทางแก้ไขตรงนี้ด้วยครับ
คือท่านนายกต้องการที่ประชาชนทุกคนทุกระดับเนี่ยเข้าถึงเงินให้มากขึ้นไม่
ค่ะ
ใช่ครับ
ว่าจะผ่านในส่วนของสถาบันการเงินหรือว่าตลาดทุนทีนี้เนี่ยมีเรื่องหนี้อีกนะคะท่านนายกคะเข้าใจนะคะรัฐบาลเมื่อสักครู่ท่านนายกก็บอกว่าเข้ามาในช่วงของภาวะของความเชื่อมั่นของคนในประเทศแล้วก็วิกฤตต่างประเทศแล้วก็ประเทศใหญ่ๆอย่างสหรัฐหรือยุโรปเนี่ยกำลังซื้อก็ลดลงไปแล้วก็มีปัญหาเรื่องรายได้จากการส่งออกอีกนะคะรัฐบาลก็เลยจำเป็นที่จะต้องกู้ยืมเงินไม่ว่าจากในประเทศเองหรือต่างประเทศเนี่ยเ
ใช่ครับ
ครับ
พื่อใช้มากระตุ้นเศรษฐกิจแต่ก็มีคำถามในท่านนายกค่ะว่ารัฐบาลเราเนี่ยถูกกล่าวหานะบอกว่ากู้เงินรอบทิศเลยแล้วอย่างเงี้ยมันจะเป็นภาระหนี้ให้กับคนรุ่นหลังหรือเปล่าคือหนี้ต่อหัวเงี้ยสาธารณะท่านจะตอบยังไงคะเรื่องนี้
ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าในภาวะวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมยังนึกไม่ออกว่ามีประเทศไหนบ้าง
อืม
นะครับที่ไม่ต้องเป็นหนี้เพิ่มขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยหลังจากที่เราตัดสินใจใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ
ค่ะ
เป็นเหตุผลนะครับว่าจริงๆในตอนแรกเนี่ยก่อนที่เราจะทำไทยเข้มแข็งคือมาตรการรอบแรกเนี่ยเป็นเหตุผลว่าทำไมเศรษฐกิจไม่ทรุด
ค่ะ
อืม
คือเรารักษากำลังซื้อในประเทศซึ่งเราเห็นแนวโน้มนี้มาตั้งแต่ประมาณเมษาพฤษภาหลังจากที่มาตรการนี้ออกประมาณเดือนมีนาคม
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับทีนี้การลงทุนในเรื่องไทยเข้มแข็งเนี่ย นะครับจริงอยู่ครับเราต้องเป็นหนี้แต่ว่าโครงการที่เรากำลังนำมาใช้เนี่ยจะเป็นถนนหนทางที่เห็นอยู่จะเป็นเรื่องแหล่งน้ำนะจะเป็นเรื่องการทำให้โรงเรียนหรือสถานีอนามัยหรือโรงพยาบาลมีคุณภาพดีขึ้นเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องจำเป็นทั้งสิ้น
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นจุดอ่อนของเราอยู่แล้วที่ถูกประเมินถูกวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องขีดความสามารถทางการแข่งขันนะจะมองในมุมว่าต้นทุนโลจิสติกหรือจะมองในแง่ที่ว่าทำไมคุณภาพของโรงเรียนนะขาดแคลนบุคลากรขาดแคลนอุปกรณ์อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นไอ้การลงทุนตรงนี้เป็นเรื่องจำเป็น
ครับ
ค่ะ
นะครับสัดส่วนหนี้เราเพิ่มขึ้นไหมเพิ่ม
อืม
ทุกประเทศทั่วโลกขณะนี้เพิ่มขึ้นหมดแต่ของเราเนี่ยเพิ่มไปอยู่ในระดับซึ่ง1ตามมาตรฐานสากลเนี่ยถือว่ายอมรับ
ครับ
2อยู่ในภาวะที่บริหารจัดการได้แล้วพอตัวเลข ของการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยกลับคืนมานะครับสัดส่วนตัวนี้ก็จะค่อยๆลดลงนะครับซึ่งขณะนี้ทุกอย่างก็เดินไปในแนวนั้นนะฮะที่ตอนนี้ผมมีความ กังวลเพิ่มเติมขึ้นมาจากกรณีของปัญหาความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นจากเรื่องมาบตาพุดก็เพียงแต่ว่า โดยหลักเนี่ย บทบาทของรัฐตรงนี้ต้องเดินอีกสักประมาณ ปีหนึ่งนะครับในแง่การเป็นตัวจักรแต่เสร็จแล้วเนี่ยเอกชนต้องมา
ครับผม
อือหือ
รับลูกไป
ค่ะ
แต่ว่าถ้าการลงทุนภาคเอกชนมีปัญหาเนี่ยหรือ
ค่ะ
ชะลอออกไปครับ
สะดุดลงมากเนี่ย ก็อาจจะทำให้มีไม่เป็นไปตามเป้าที่เราวางไว้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องพยายามเร่งแก้ไขนะก็เป็นเฉพาะจุดนั้นแต่ผมไม่คิดว่ากระทบในแง่ของความเสี่ยง
อืม ครับ
ในภาพรวมของสภาวะของการเป็นหนี้ของประเทศ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็อย่างที่ผมเรียนก็คือว่าขณะนี้เนี่ยทุกประเทศทั่วโลกก็ต้องใช้แนวทางนี้
อือฮึ
นะในทางกลับกัน ถ้าไม่ได้ทำนะและประเทศต่างๆถ้าไม่ได้ทำเหมือนกันเนี่ยเศรษฐกิจก็จะไม่ฟื้นตัว
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าเศรษฐกิจไม่ฟื้นตัว จะเกิดอะไรขึ้นนะครับปรากฏว่าประเทศก็จะเป็นหนี้อยู่ดี
อืม
โดยไม่มีการกระตุ้นเศรษฐกิจนะ
ไม่มีรายได้
ค่ะ
ครับ